หน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส จะมีเธอมาใกล้ชิดกัน
วันเย็นกับดวงในหัวใจที่ฉันมี รักเธอจนตัวฉันแค่ไปแค่เอาเธอมานอนแค่
เท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือวันเงินแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส จะมีเธอมาใกล้ชิด
มันวันกันแค่คิดแล้วฉันก็บ้านกันห้ามใจสักวันฉันคงจะทนอีกไม่ไหว
ฉันรักเธอจนตายวันเย็น
ขอเสียงคนรักสนุกหน่อยแล้ว
ช่วยกันร้องหน่อยนะ ไปกันให้เต็มที่ไปเลย one two three four
ในค่ำคืนที่มีแสงไฟสลัวผู้คนมากมายที่ดูวุ่นวายส่งผลต่อใจคนที่มันขี้เหงา โลกเป็นของเรามีความต้องการของฉันและเธอเพียงแค่ในพริบตาอารมณ์ ไม่คิดให้จบลงแบบเดียวมันก็เร็วเกินไป ใจของเธอที่มีเจ้าของมีเจ้าประจอมหมดคำคงไม่ปล่อยตัวปล่อยใจกับเธอเพราะเธอคือรักสนุกแต่ไม่อยากผูกพันเรื่องเธอกับฉันแค่นี้ไม่คิดว่ามันเป็นวันปีใหม่
ข้างหลังข้างหลัง
ไม่อยากจะผูกเพราะว่ามีเจ้าของหัวใจสนุกกันต่อได้ไหมเจ้าของหัวใจไม่รู้อยู่แล้วรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน
อ่ะ อ่ะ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 
แล้วที่มีสายตาที่มองเข้ามาอารมณ์มันไหวมันสั่นหัวใจส่งผลต่อให้ฉันเป็นแค่ตัวผ่อนคลายที่ได้กลัวหายด้วยความต้องการของฉันและเธอเพียงแค่ในพริบตาเธอเดินเข้ามาจะมือทักทายไม่คิดให้จบลงแบบเดียว
ก็เลิกกันไป กูรู้จะมีเจ้าของมือจับมือ ไม่เอาต้องใจ
คงไม่ปล่อยตัวปล่อยใจกับเธอ
ตัวปล่อยใจกับเธอ
เธอบอกแค่รักสนุกแต่ไม่อยากผูกพันเรื่องเธอกับฉันคืนนี้ไม่คิดว่ามันเป็นฝันดีไหมฉันนั้นไม่อยากจะผูกเพราะว่ามีเจ้าของหัวใจสนุกกันต่อได้ไหมเจ้าของหัวใจไม่รู้อยู่แล้ว
เพราะเธอคือ
เธอคือรักสนุกแต่ไม่อยากให้มารักกันเธอคิดจะผูกจะพันเอา
เอา just say no เธอมีแฟนแล้ว
เจ้าของหัวใจไม่อยู่รู้ราเรื่องผมไม่มีแมวโอเคเธอมีแฟนแล้วไม่ต้องไปคิดให้มันเป็นทุกข์รักสนุกแต่ไม่ผูกพัน
อ่ะพร้อมยัง พี่นายโซโล่ ขอเสียงคนรักสนุกหน่อยแล้ว อ้าวฮุกสุดท้ายช่วยกัน
เพียงแค่ในพริบตาอารมณ์อ่อนไหวในความมืดมนสับสนค้นหาทางออกก็ยังไม่เจอสักทีฉันรู้จะมีเจ้าของมือจับมือจ้องไม่แอบนอกใจคงไม่ปล่อยตัวปล่อยใจกับเธอเพราะเธอคือรักสนุกแต่ไม่อยากผูกพันเรื่องเธอกับฉันคืนนี้ไม่
ที่คิดว่ามันคือฝันดีไหม
เธอนั้นไม่อยากจะผูกเพราะว่ามีเจ้าของหัวใจสนุกกันต่อได้ไหม
เจ้าของหัวใจไม่รู้อยู่แล้วเพราะเธอคือรักสนุกและไม่อยากให้มารักกัน
เธอคิดจะผูกจะพัน
โอ้ just say no เธอมีแฟนแล้วเจ้าของหัวใจไม่อยู่ดูแลเงินคงไม่มีแมวโอเคเธอมีแฟนแล้วไม่ต้องไปคิดให้มันเป็นทุกข์
รักสนุกแต่ไม่ผูกพัน โยนใจ
เอาละครับจบครับจบ
รักกัน
รักกัน เพราะเธอคิดว่าสนุกและไม่คิดกันที่จะผูกพันรู้สึกกับฉันกันนะไม่คิดว่ามันเป็นฝันได้ไหมจะไม่ได้ขู่ว่าเธอนั้นจะมีเจ้าของหัวใจรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน ขอไฟสีชมพูหน่อย
ยังไม่จบนะ
ใครต่อใครก็ตื่นประสานกับรถสีดำมันไม่น่าดู
ดูยังไงก็ดูไม่ดีโย่
ดูชะตาจะไม่ค่อยดีจะให้เขาที่ต้องเสีย ก็รู้แต่ให้เปรียบเธอกันยังคงทำไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดีเงินต้องเก็บไว้ทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์
แปะ
ให้รอไป
แปะมันเข้าไป
ว่ามันเป็น
สีชมพูแค่ให้หัวใจของเราได้รู้ว่ามันเป็นสีอะไร
ว่ามันเป็นสีอะไรนะ
เป็น
สีชมพู
รอยยิ้มมีให้กัน
ทุกคืน
ทุกวันต่างก็ชื่นใจ ความสุขมากพอ
ชีวิตก็สู้ต่อกันไป Yeah. เรื่องไม่ดีไม่งามมากมายฉันโลกวุ่นวายกลายเป็นสีดำถ้าหากว่าเรายังรักกันดีโลกใบที่มีคงไม่บอบช้ำ ก็รู้แต่ให้เพียงทั้งโลกคงทำไม่ไหวเป็นแค่เพียงนักเรียนให้ทำอย่างไรทำได้เพียงแค่เอาสติ๊กเกอร์ไปใจ
แบบมันไป
ว่ามันเป็น
สีชมพู
เป็นสีชมพูแค่ให้หัวใจของเราได้รู้
ว่ามันเป็นสีอะไรนะ
สีชมพู
สีชมพู ทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ มากพอชีวิตก็สู้ต่อขึ้นไป
ช่วยกันตบมือแล้วตบมือ
สองมือได้เปล่าวัยรุ่นขอ
กระโดดไปเลย
สองมือ
ลมไม่ดีสีชมพูจะแปะมันไว้ทำไมสีดำชอดชอดยิ่งเห็นยังไม่เข้าใจงมงายหรือว่าควรช่วยบอกหน่อยได้ไหมเขียนอย่างทำอย่างนี้แหละสไตล์ไทยไปอาบอบนวดที่บ้านครับเวทีสนามมวยจะได้พนังไปอยู่หน้าเวทีโกหกกันทำไมไม่เข้าใจบอกบางทีมือที่สามมือที่สี่เป็นอย่างเงี้ยถ้าหากผมมีสติ๊กเกอร์วิเศษผมจะแปะสงครามด้วยรูปล่อหรือขบวนผลิตแปะวงการคุกคามด้วยรูปนางงามแปะปณิปนมด้วยกำมะนีบนบนาเหมือนในคนรุ่นแม่ผมวิเศษบนสิวผมจะเป็นน้ำใจบนภัยพิบัติ
อยู่ความ
ผิวแปะดอกสันติภาพ
ให้บานเต็มทุ่ง
ให้สติ๊กเกอร์เดี๋ยวนี้มือสติ๊กเกอร์ทุกคนมีมันอยู่ในใจควักมันออกมาแล้วก็แปะมันเข้าไปทุกกันคนละอันไม่จะบูให้รู้ไปแปะมันในทั่วโลกในประเทศไทยแปะปากกระบอกแปะปากเตือนแปะผู้ก่อกันละไม่ต้องไอเสียในเมืองแปะคนหิวก็หายแปะคนที่โกงเยอะแปะกระทั่งระดมมาที่เผา
บ้านเผาเมือง
แต่โลกยังหมุนติ้วแล้วเราไม่ใช่โดนแล้วมันโลกยังมีตีโกคุณติดมาดูแลมุมมันโลกยังมีคนโกงมีคนใจดำมีคนกระล่ำมีเฮโรอีนแต่จะมีแจ๊อย่างนี้จะเป็นกระทำใจตัวเองให้ลืมไปก่อนวันนี้เป็นโลกไม่ได้เรามายิ้มให้ตัวเองก่อนถ้าใครเขาไม่รักวันนี้มารักตัวเองก่อนมากูร้องบทเพลงดังก้องลงกันก่อนก็
ร้องร้องยังคงร้องในตาน้องไปรักเป็นสายลมช่วยดับร้อน
ลมปาดเป่า
รักที่ ยังร้องยังคงร้องน้ำตาน้องไปร้อง
ช่วยผมร้องหน่อยนะ
ยังมีความหวังรักเป็นดังเชื้อไฟชีวิต ใจดวงนี้ใจดวงนี้ยังมีความหวังแม้จะหนักเท่าไรลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ใจ
ยังไม่ พอมัน สีชมพู
แค่ให้หัวใจของเราได้รู้
ว่ามันเป็นสีอะไรนะ
ง
สีชมพู
ที่มีให้กัน
ทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ ร่วมกันด้วยรัก
อะไรอะไรก็
สีชมพู
แค่ให้หัวใจของเราได้รู้
ว่ามันเป็นสีอะไรนะ
โลกใบนี้เป็นสีชมพู
สีชมพู
ไปไหนก็ไปกันแปะ
ทุกคืน
แปะ
ทุกวันต่างก็ชื่นใจ ร่วมกันด้วยรัก
โลกนี้ที่ได้
ต่อขึ้นไป
อ่ะเพลงได้สุดแล้วเร็ว
ขอเสียงคนขี้แพ้หน่อยแล้ว
มาเลยนะลักเก้บ้านสวนหน้าเวทีเลย
ซ้ำๆก็เจ็บมาซ้ำซ้อน กับความพ่ายแพ้ที่ไม่มีใครจำที่ไม่มีใครสนใจ ต้องทนปวดร้าว จีบสาวก็ล้มเหลว ต้องเป็นที่โหลทำไรก็แพ้
และเธอตุ้มเป็นลอยถ้อยเหลือเกิน
ทางนี้เลย
ไม่เป็นไรพวกเราต้องเดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ
One two three four
นิดหนึ่ง ไม่ต้องมีนิดสักนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยแต่แม้ว่าเราจะสู้ให้มันสู้ไปด้วยกัน
ชีวิตมันต้อง
นิดหนึ่ง
มันต้องมีสักนิดหนึ่ง
ถึงแม้ว่าเราจะห่วยชีวิตมันลงมาห่วยแต่แม้ว่าเราจะสู้ให้มันสู้ไปด้วยกัน
สักนิดดัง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 
ได้กินแต่บวย ก็แพ้เป็นประจำ เกิดเป็นไอ้เต่าหน้าตาเศร้าๆคำว่าฉันน่าสะกดง่ายไม่รู้ จับมือกัดฟัน ต้องขอลองสักครั้งหนึ่ง แต่งเพลงไม่เก่งเล่นกันง่อยๆอยู่รวมกันเป็น
ชมรมขี้แพ้ ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่ อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ
One two three go
สีหนึ่ง
ไม่ต้องมีนิดสักนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะห่วยชีวิตมาลงมาห่วยแต่แม้ว่าเราจะสู้ให้มันสวยไปด้วยกัน นิดหนึ่ง มันต้องมีนิดสักนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะห่วยชีวิตมาลงมาห่วยแต่แม้ว่าเราจะสู้ให้มันสวยไปด้วยกัน
พร้อมกันพร้อมกัน
สักนิด
ดังดังดัง อีกที สุดยอด
เพลงสุดท้ายแล้วครับ
เพลงสุดท้ายของเราแล้ว
นะครับร้องได้ช่วยร้องเลยนะ
ขอเสียงคนมีความฝันหน่อยแล้ว
มีคนไม่ต้องการจะหยุดฉัน เพราะสิ่งที่เขาฝันมันเป็นไม่ได้ใจไว้ จะถึงไม่พายแถมเท้ายังราน้ำคิดดูให้ดีจะคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉัน
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูง วันไหน
หนาวแงหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ
จะฝ่าไปจะหนาวแนบหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป
เรื่องที่น่าอายที่ไม่ใครเกลียดฉัน
อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย
ฉันคือสิ่งใดที่ใครจะใช้มัน
ใช้มัน
อยากให้ฉันฟูมฟายร้องไห้ให้เธอไหม แต่คิดดูให้ดีจะคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉัน
ไม่
ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป
เธอ
ไม่มีคำว่า
ว่าได้ที่ใจเธอ หนาวเพียงไหนเธอ
ฝ่าไปร้อนเป็นฟืน
เป็นไฟ
เธอฝ่าไปฉันหนาวแนบหนาวเพียงไหนเธอฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเธอฝ่าไป ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมรับ
ฝ่าฟัน
แม้เธอนั้นจะกีดกัน ขอเสียงมือกีตาร์โซโล่หน่อยแล้ว
ฮุกสุดท้ายแล้วช่วยกันหน่อยนะ
ช่วยร้องเลย แค่ไหนก็ไป
เธอ ไม่มีคำว่าสูง ก็ได้ที่ใจ เธอ
One two three go
หนาวแนบ
หนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืน
เป็นไฟ
จะฝ่าไปฉันหนาวแนบหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืน
จะฝ่าไป
หนาวเหน็บ
อีก หนาวเพียงไหนจะฝ่าไป
ร้อนเป็นเปิดไป
จะฝ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญพิธีกรต่อเลยฮะ
อ้าวหายหมด อะไรอ่ะครูมาหายหมด โธ่ นิสัย
เอ้ยกลับไปไหนกันกลับมาก่อน
นิสัยทำไมทำตัวอย่างนี้ พอครูมาหายหมด
เป็นเรื่องปกติครับอาจารย์
อ้าวเหรอ
อ่ะต่อ
ค่ะช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญ
อาจารย์เอาตัวไหน
จ้า
กระต่าย3ตัว
กระต่าย3ตัว วันนี้เรามาเป็นกระต่าย3ตัว เอาไฟช่วยลดหน่อยค่ะมองไม่เห็นค่ะ ช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะโรงเรียนเบญจมาราชูทิศ จังหวัด นครศรีธรรมราชนะคะให้เกียรติจับรางวัลให้กับนักเรียนนะคะผู้โชคดีนะคะขอเรียนเชิญค่ะ ท่านอยู่ไหนคะมองไม่เห็น
ขอเรียนเชิญคร
อ๋อเจอัแล้วค่ะ
บ
ฮะขอตัวหนึ่ง อยากได้เปล่าอยากได้จริงเปล่าอ่ะเรามีรางวัลพิเศษตอนนี้ใครมีเงิน1 บาทอยู่ในตัวบ้าง เอาฝาไม่เอาฝาเอาเอชิไม่เอา
<laughs> เงิน1 บาทนะอาจารย์
1 บาทอยู่ในตัว เดินไปหาท่านผอ.จุมพลทองใหม่ นะคะแล้วนำเงินไปแลกเลย1
เรียนเชิญท่าน
บาทแล้วท่านจะได้ของรางวัล
เรียนเชิญนะเรียนเชิญ
ไปเลยไปเลยจริงๆจริงๆ ให้จริงๆ20 คนค่ะ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหตอนนี้มองไม่เห็น
เราใจเย็นนะครับระวังท่านผอ.ด้วย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ไอ้หนู
โอ้ใจเย็นใจเย็นลูก
เรียนเชิญครับ
ต่อแถวต่อแถวเพื่อความเป็นระเบียบ
อาจารย์ครับ
เดี๋ยวนะคะ
อาจารย์
ที่เดินไปนี่คือนักเรียนใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าแจกอะไรเหมือนกัน อันนี้แจกตุ๊กตา
เฮ้ย
อ้าวเบนปัตตานี่ไปไหนนี่ ต่อไปนี่เบนปัตนี่
ฮะ หมดยังคะท่านบอก ของไปหมดแต่ตังค์ไม่ครบ
ปัตตานีเกณฑ์คนเร็วปัตตานีเกณฑ์คนกันเร็วเร็ว
อ้าวยังเหลืออีก
กันเร็ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาจับรางวัลกันต่อ
โอเค ด้านล่างด้านล่างรับไปนะด้านบนก็รับอีกนะคะ
อย่าลืมฟังนะ
ยังเหลืออีกใช่ไหมคะ เด็กๆคะยังเหลืออีกค่ะ เอาไปแล้ววิ่งไปแล้วนักตะกร้อ นักตะกร้อโรงเรียนใครวะอ่ะขอเรียนเชิญท่านค่ะท่านภักดี
เอาละครับรางวัลตุ๊กตาเมสีฟ้าไอ้ตุ๊กตากระต่ายสีฟ้า
3ใบค่ะ ค่ะ 3 3 ค่ะ 3ใบ ผู้โชคดีได้แก่
อาจารย์กระต่ายหายไปไหนตัวนึงไม่รู้
อ้าวกระต่ายหายไป1ตัว ใครขโมยกระต่ายไป
เอาละครับสำหรับรางวัลกระต่ายสีฟ้า นะครับ ได้แก่นายวิษณุพงศ์วิชลานาบช
บชไหนล่ะลูก
เบญจน่าจะเบญจมะ ชน ราชบุรีครับผม
อ๋อราชบุรี
วิษณุพงศ์
สงสัย อากระต่ายสีฟ้าลูก ไม่เอาใช่ไหม
มาไหมครับมาไหมวิษณุพงศ์
รับเถอะ ของฟรีมีน้อย
มาแล้วมาเร็ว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 มาตรงนี้ทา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 งนี้
ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบน
ลำดับต่อไปนะครับกฤษณัทลีพาสุรพิสุทธิ์
อยู่ไหนเอ
อยู่ไหนมาย่กมือยกมือด่วนๆวิ่งมาเลยจ้าวิ่งมาเลย
ย กระต่ายตัวแรกไปแล้วตัวสีฟ้าน่ารักมุ้งมิ้ง
กระต่ายตัวต่อไปสีขาว นะแจ๊นะแจ๊สีขาว
อยู่ไหนจ๊ะ
มายังเอ่ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ๊ะเป็นไหนเอ่ยคุ้นๆ
รางวัลเป็นตุ๊กตาสุนัขนะคะน้องหมาน้อย
<laughs> มาน้อยมาน้อย
นางสาวอนินยา บัวทองหรือเปล่าฮะอาจารย์อนินยาหรืออนัญญาวะ
อนัญญา
อนัญญาบัวทองครับอยู่ไหมเอ่ย
เอาง่ายๆนามสกุลบัวทองอะ
อันนั้นคุณบัวทองอ่ะนางเป็นนางสาว อนัญญาบัวทอง
มาไหม มาไหม
มาไหม
ไม่อยู่
1 2อนัญญาบัวทอง2อนัญญาบัวทอง3 จับไมค์ครับเรียนเชิญ
เรียนเชิญท่านจับอีกรอบค่ะ ค่ะ
โอเคอันนี้ลายมือ จำว้าวมากนะครับ อยู่ม.6/3 เบญจมราชูทิศราชบุรี
เอาแล้ว
เป็นผู้ชายนาย ธีรภาพอารามศรีอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยคุ้นๆนะเหมือนอยู่ข้างหลัง
ธีรภาพอารามศรีอยู่หรือเปล่าวิ่งมาเลยครับอย่าโบกมือเฉยๆวิ่งมาเลยอยู่เปล่าเอ่ย
กรีด ฮะ อ้าวไม่อยู่อีก
ไม่อยู่อีกนะครับ
อด
ไม่อยู่นะไม่อยู่นะ
หนูว่าวันนี้ท่านไม่ได้ลงอะค่ะ มีตัวนึง อ๋อ เดี๋ยวสักครู่นะคะ หาไม่เจอท่านบอกหาไม่เจอ
ครับอีกคนหนึ่งนะครับนายบูรณศิลป์บุญสม บูรณศิลป์บุญสม
ยังไม่มาใช่ไหม
3บูรณศิลป์บุญสม2บูรณศิลป์บุญสม1
อ่ะยังไม่มาไม่เป็นไรเรามอบให้กับพิธีกร คู่ขวัญนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ปรบมือให้พิธีกรคู่ขวัญหน่อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่าน ค่ะ โอเคยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
เบนปัตตานีอยู่ไหนมาข้างหน้าเร็วเบนปัตตานี
เดี๋ยว เมื่อกี้นี่คือเต้นแบบว่าลืมหูลืมตามากเลยลูกเหงื่อนี้แบบว่าหยดใส่ตาก็ไม่สน
ไม่ใช่เป็นปัตตานีเดียวทุกเบนทุกเบนมารวมกันด้วยทุกเบน
นะคะ เอายังไม่หมดนะคะยังมีรางวัลพิเศษอีก ตอนนี้ใครมีเหรียญ5อยู่ที่ตัวบ้าง เหรียญ5ลูกเหรียญ5
รับที่ใครครับอาจารย์
เหรียญบาทไปแล้ว เหรียญ5มีใช่ไหมมีใช่ไหม20 คนผู้โชคดีค่ะเดินไปหาท่านผอ.สมศักดิ์ฉันทานุรักษ์เลยค่ะ
จาก5 บาทจะกลายเป็น 50,000 ทันทีนะครับ
อุ้ยตาย ไม่ดีลูกไม่ดี5 บาทเท่านั้น5 บาท
โอ้โห
เอาใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ระวังระวังระวังท่านผอ.
เอาท่านผอ.อยู่ไหนคะ
เอาเป็นปัด
โอเคในระหว่างที่มอบรางวัลไปนะคะเดี๋ยวเราจะส่งมอบให้กับ เบนต่อไปนะคะรออยู่รออยู่เอามอบไปเลย
ใช่ ขอเสียงเป็นปัตตานีหน่อย
ไม่ทราบว่ากินอะไรมาลูก
ขอเชิญพบกับวงดนตรีของเบญจมราชูทิศปัตตานี
พร้อมที่ โลโล พร้อมที่จะย้อนยุคกันหรือยังคะ
ชอบมากที่จะบอกว่ารัก ชอบมาก